ครับ สวัสดีครับ พี่ๆ และเพื่อนๆนะครับ ผู้นิยมและสะสมพระสมเด็จ แล้วก็พระเครื่องทุกชนิดเลยนะครับผม วันนี้นะครับก็ขอนำเอาพระสมเด็จองค์หนึ่งนะครับ เอามาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับผม อ่า สมเด็จองค์นี้นะครับ มีที่มาที่ไปนะครับ ก็ เมื่อ สิบกว่าปี ยี่สิบปีที่แล้วครับผม น่าจะประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะฮะ ผมได้ อ่า เล่นเว็บที่ชื่อว่า Thai Second Hand นะครับผม ซึ่งผมว่ามีหลายคน น่าจะรู้จักนะครับ เว็บนี้นะครับ ซึ่ง จะมีของมือสองหลากหลายชนิดนะ ที่เอามาขายในสมัยนั้นน่ะ ซึ่งในสมัยนั้นน่ะ เอ่อ เว็บที่ เปิดให้มีการซื้อขายเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ ก็ มีไม่กี่เว็บนะ เพราะส่วนใหญ่แล้วเขาจะเปิดเป็นรูปของร้านค้านะครับ ที่มี อ่า ให้เรา drop ของ drop สินค้าในตะกร้าใช่ไหม แล้วก็คิดตังค์ Thai Second Hand นะครับ เป็นสมาชิกก็คือสามารถที่จะ เปิดร้านขายในนั้นได้ แล้วก็สามารถที่จะซื้อ อ่า สินค้าต่างๆ ได้ด้วยนะครับผม ซึ่งในนั้นก็มีพวกเกี่ยวกับยานยนต์ เกี่ยวกับบ้าน เกี่ยวกับของตกแต่ง แล้วก็ที่สำคัญคือนี่ครับผม ของสะสม พระเครื่องนะครับ ซึ่งในสมัยนั้นผมเองก็เคยทำการลงขายเหมือนกันนะ สมัยก่อนเนี่ย หาเงินนะครับ ตอนที่ยังเป็นกระต่อกระต่ออยู่นะฮะ หาเงินใช้ หาเงิน สร้างเนื้อสร้างตัววางรากฐานนะครับ ก็มาจากเว็บ Thai Second Hand นี่ครับผม องค์นี้นะครับ ได้มาจาก สมาชิกท่านหนึ่งในเว็บ Thai Second Hand นะฮะ มาจาก อ่า บางบัวทองนะครับผม เอ้ย ไม่ใช่บางบัวทองเดี๋ยวนะ ใช่ปะ เออ บางบัวทองครับผม ที่ว่า อยู่ อยู่แถวๆนนท์เนาะ อืม ซึ่งในตอนสมัยก่อนเนี่ย คนที่เพื่อนๆผมหรือว่าคนรู้จักเนี่ย จะอยู่แถวนั้นเนี่ยค่อนข้างเยอะนะ บางบัวทองเนี่ย อืม แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาอะ เคยอยู่ฝั่งธนมาก่อน แล้วเขาก็ย้ายไปนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าสถานที่ อ่า ราคาก็ไม่แพง นะครับ แล้วก็ หาของกินง่าย การคมนาคมนี่มีรถตู้อยู่หลาย อ่า อยู่หลายสายนะ ที่ไปไปมาๆระหว่างฝั่งธนกับบางบัวทองเนี่ย อืม นะครับ ก็คือชวนเขาคุยอะไรพวกนี้ครับผม แล้วเขาก็ อ่า ที่เขาลงขายนะ ก็เป็น พระเครื่องครับผม หนึ่งกระป๋องคุกกี้ครับผม กระป๋องคุกกี้อาร์เซนอลที่ปีใหม่ที่เราได้กันเนี่ยฮะ ในนั้นนะครับก็มีพระสมเด็จองค์นี้อยู่ครับผม แล้วก็ จะเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนเนี่ย เหรียญเล็กๆที่เขาไว้ให้เด็ก เด็กเอาไว้บูชาหรือว่าเป็นผู้หญิงก็ได้นะ แล้วก็ มีพระที่ผมไม่รู้จักหลายองค์อยู่นะ แต่ตอนหลังผมเพิ่งมารู้ว่า เออ เฮ้ย ท่านเป็นเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงนะ ก็อย่างเช่น พระสมเด็จหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์ใช่ไหม องค์นั้นก็ขายไปนานแล้ว อืม แต่ก็ขายไปไม่แพง เพราะว่าเราไม่ใช่เป็นคนในวงการอะไรมากมาย แต่เราก็แบบ เออ ถ้าพอเห็นราคาหน่อยนึงเราก็ปล่อยตอนนั้นนะ ตอนที่ก่อนที่ จะมาสะสมพระ อ่า จะสะสมพวกหนังสือการ์ตูน กับพวกของเล่นน่ะ เพราะว่า เราชอบทางด้านนี้ไงหนังสือการ์ตูนกับของเล่นอืมแต่พระเครื่องเนี่ยอย่างที่บอกไงเป็นของที่บ้านแล้วก็ แล้วก็ถ้าไปที่ไหนเนี่ย บางทีคนแก่ก็ให้มาฟรีๆก็มีอย่างเงี้ยเพราะเขาบอกว่าไม่มีใครแล้วอย่างเงี้ยลูกหลานก็ไม่ค่อยได้กลับบ้านในพวกเนี้ย ไม่กลับมาบ้านไม่กลับมาดูแลอะไรประมาณนี้นะมันก็เลยเสร็จเลยครับผมสำหรับคนที่อ่าพูดจาหวานล้อมเก่งผมนะครับผม <laughs> ก็ได้ก็ได้ฟรีมาบ้างนะครับเพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วพวกนี้เขาจะไม่ค่อยเหลือครับผมเพราะว่า ลูกหลานเอาไปขายเอาไป อะไรหมดนะครับผมก็เหลืออยู่บางส่วนนะอืม นั่นแหละนี่คือลักษณะ แบบประมาณนั้นนะครับผม ใน ในกล่องพระก็ที่ว่าจำได้ก็มีเหรียญจปรนะครับที่ ที่ผมไปอ่านประวัติมาว่าเขาไว้แจกเด็กสมัยก่อนนะแจกเด็กอืมเอาไว้ห้อยคอกันเนี่ยเหรียญจปรที่เป็นเหรียญเหรียญรูปอาร์มนะครับผม ผมก็จำไม่ค่อยได้เป็นยังไงแต่ว่า แบนๆนะครับแบบแบนๆบางๆนะครับแล้วก็มีการปั๊มนูนขึ้นมาว่าจปรนะอืม เขาก็ยังหาอยู่นะนั่นแหละผมก็ขายไปได้ นะแล้วก็ยังมีอะไรนะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยก็ได้มาหลายองค์นะตอนแรกผมไม่รู้จักผมว่าเอ้ยพระ อะไรแปลกๆเนี่ยก็ก็ก็ขายขายไปคือปิ๊บนั้น ปิ๊บนั้นป่องนั้นผมขายไปเกือบได้หมดนะอืมแต่มีองค์นี้ที่ผมไม่ได้ขายผมผมรู้สึกว่าคือพระสมเด็จนี้ แบบเก่าดีอ่ะเพราะในตอนนั้นผมยังไม่รู้เรื่องสมเด็จอะไรเยอะแยะนะอย่างที่ผมบอกไงผม พอมาได้เป็นของมรดกแล้วนะผมก็มานั่ง ดูหนังสือมาอย่างเงี้ย ก็ก็เลยชอบไงอืม เนี่ยอย่างองค์นี้ก็เออโชคดีกว่าที่ว่าไม่ได้ขายให้ใครไม่ได้ยกให้ใครนะเพราะว่ามีความเก่ามากแบบ เก่ายังไงนะเก่าจนแบบเหมือนจะผุจะพังคามือไม่กล้าที่จะ เอามาถ่ายทุกคนได้ชมนะนี่ถ้าเกิดว่าไม่เห็นว่าเออเราเป็นที่รักใคร่กันนะครับผม <laughs> เราจะไม่มาให้ชมกันอย่างนี้นะครับผม น่า เห็นไหมครับมองหางเนี่ยเนี่ยแทบจะเป็นผงเลยซึ่ง ผมนะคิดนะว่าพระสมเด็จองค์เนี่ย น่าจะไม่มีตังอิวผสมไม่ก็ผสมน้อยๆมาก น่าจะเป็นน้ำอ้อยเคี่ยวที่เขาว่ากันมากกว่านะ แล้วก็การแกะแม่พิมพ์เนี่ยครับผมค่อนข้างที่จะสวยแล้วก็ ดูเรียบร้อย ทีเดียวครับผม นะ แล้วก็ จุดอีกอย่างหนึ่งครับผม เนี่ยผงเนี่ยค่อนข้างที่จะดูแบบ แทบจะแบบว่านั่นนะครับผมก็คือว่าถ้าไม่ติดว่าไอ้พวกนี้สมัยก่อนเนี่ยผมว่าเจ้าของเก่าเขาน่าจะไป พ่นแลกไอ้พวกนี้นะหรือว่าไปเคลือบไปทุกอย่างนึงไม่ก็ลงรักใหม่เงี้ยถ้าลงได้นะ ลงแบบจุ่มแบบให้มันเป็นดำๆเกาะเนื้อไปเลยจะได้ไม่ไม่เสียผิวนะ เห็นไหมผม ตรงนี้เป็น หลังกาบหมากนะครับผม แล้วมี มีจุดความเก่าเนี่ย นี่ครับผมที่ธรรมชาติสร้างไม่ได้นะทุกคน เนี่ยธรรมชาติไม่มีทาง เอ้ยไม่ใช่ธรรมชาติสร้างได้แต่คนสร้างไม่ได้นะทุกคนเห็นไหมฮะ เนี่ยนี่ขนาดยังไม่ได้ส่องกับนี่ขนาดยังไม่ได้ส่องแว่นนะเราให้ดูอย่างนี้ก่อน เห็นนะ โอ้โอ้โอ้พระท่านเล่นปาฏิหาริย์นะคุณ เดี๋ยวนะ เออเออได้ได้ นี่ครับผม เนี่ย คือถ้าเก็บไม่ดีอีกหน่อยนึงผมว่าอาจจะแตก เป็นสองสามชิ้นได้นะ โดยที่ยังไม่ได้ไปใช้ยังไม่ได้ทำอะไรนะทุกคน เนี่ย ผม มาดูครับผม นี่คือด้านขอบข้างนะ เดี๋ยวให้ดูแบบว่า ให้ดูระยะระยะนี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวค่อยถ่ายให้ดูนะ ว่าเป็นยังไงนะ อืม เนี่ยผมตอนนั้นอ่ะ ผมไปเหมามาทั้งกระป๋องคุกกี้เลยอ่ะ เขาคิด สองพัน บาท ผมก็ให้ไปเลย เพราะว่า คือผมอ่ะก็เห็นพระน่าจะไม่ได้พระเก๊หรอก แต่ว่ามีหลายๆพระนะที่เขาบอกว่าเป็นพระสนามนะ อย่างเช่นว่าสมเด็จหลังตาแผ่นดินองค์เล็กๆกับผมได้มาองค์นึง แต่ว่าตอนหลังผมเช็คไปเช็คมาน่าจะเป็นของวัดอรุณนะฮะ อืม เป็นของหลวงปู่นาค เป็นผู้ปลุกเสกนะ อืม แล้วก็ พระนางพญาของพ่อจงเนี่ย ที่คนก็ชอบหาว่าเก๊เนี่ย ผมก็ไปเช็คมาเออของพ่อจงนี่หว่า นั่นน่ะ เรียกว่าเออเฮ้ยพระบ้านนี้นี่ใช้ได้เนี่ย เขาบอกว่าเขาเขาบอกว่าเออจะเอาเงินไป เป็นค่าเดินทางพาแม่ไปรักษาไอ้ผมก็มีเงินอยู่เท่านี้นะคือถ้าเรียกผมมากกว่านี้ผมก็ไม่ไหว <laughs> เพราะว่าเราก็ช่วยได้เท่าที่ช่วยนะก็อืมเขาก็บอกว่าเขาขอสองพันก็ให้สองพันไป ตอนนั้นผมยังนั่นอยู่เลยยังเป็นวัยรุ่นกระต่ออยู่ครับผม นะ แล้วดูพระเอาไม่เป็นด้วยเหมือนกับว่าเออเราก็ เห็นแล้วชอบก็ ขอเช่า นะครับ โอเคนะเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับว่า เนื้อหาเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวต้องค่อยๆจับหน่อยเพราะว่าเนี่ยแก่ผงมากแล้วก็ ลักษณะข้างหน้าเนี่ย น่าจะเป็นเหมือนกับ ไม่กล้าเรียกว่าคราบรักน่าจะเป็นเรียกว่าคราบน้ำหมากมากกว่า นี่ฮะตรงเนี้ยน่าจะเป็นน้ำหมากที่แห้ง เห็นไหมฮะ ตรงเนี้ยเก่ากึกเลยทุกคน นี่ครับผม เห็นไหมฮะ นี่ครับผม ตรงบริเวณซุ้มเห็นไหมฮะ ความหดยุบ ย่นอะไรนี่คือความเก่าอันนี้ครับผม องค์นี้นี่ ถ้าเกิดว่าใครชอบเนื้อแบบนี้นะ องค์นี้เป็นองค์ครูได้ นะครับเนื้อแบบนี้นะเนื้อแบบนี้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเนื้อแก่ง เนื้อแก่ปูนอะไรที่แบบว่า ผิวแบบว่าเออมีการผสมน้ำมันตังอิ้วมายุคหลังๆแล้วเนี่ย อันนี้ก็จะไม่ใช่ไอ้นี่ละต้นแบบละ เห็นไหมฮะองค์นี้จะมีเหมือนกับ เนื้อผุดขึ้นมาแต่ผุดมาแต่เก่าไหมฮะ เนี่ยผุดมานานแล้วครับ การนี่ครับร่องแตกอะไร แต่ไม่ใช่แตกแบบโดนความร้อนนะเห็นไหมทุกคน เพราะว่าเนื่องจากว่าการผสมไม่มี น้ำมันตังอิ้วอยู่เนี่ย น่าจะมีน้ำอ้อยกับน้ำผึ้งหรือว่า อะไรก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวหาว่าเออเฮ้ยมึงรู้ได้ไงวะนะอันนี้ก็ฟังเขาเล่ามาอีกทีนะ โอ้จีวรบางคมสวยทุกคน เพราะว่าผมว่าทุกๆคนที่พูดพูดกันมาเนี่ย ทุกคนก็อ่านจากตำรามาพูดนะผม ยังไม่มีใครแบบว่า เป็นคนคิดคิดค้นเจอกันเองอะนะแล้วก็เอามาศึกษาต่อยอดกันไปนะครับผม เห็นไหมพระเนื้อเห็นไหมฮะเนื้อเก่ามากทุกคน เนี่ยเมื่อเมื่อสมัย ยี่สิบปีอ่ะสิบปีสิบปีที่แล้วเนี่ยที่ได้ของเจ๋งๆมาเนี่ย เป็นยุคนั้นนะครับเพราะว่ายุคนั้นเนี่ยคนยังไม่รู้จักของสะสมนะ ของสะสมที่แพงๆส่วนใหญ่เขาก็คิดว่าเป็นรถ เดี๋ยวว่าเป็นภาพเขียนใช่ไหมฮะแต่จริงๆอ่ะมันยังมีหลายอย่างนะที่เป็นของแพงๆอ่ะ ที่ว่าเขาสะสมกันแต่ว่าพวกคุณไม่รู้นะอย่างเช่น แผ่นเสียงอ่ะแผ่นไวนิลใช่ป่ะ อืมแล้วก็ อะไรนะพวกบรรดา ของเล่นสังกะสีอย่างเงี้ย หนังสือเก่าเนี่ยบางเล่มเนี่ยเล่มมาเป็นหมื่นเลยนะเออตอนนั้นคนยังไม่รู้จักยังไม่มีอินเทอร์เน็ตยังทุกคนยังหากินง่ายๆครับทุกคนเหมือนกับว่า อยากจะขายของก็ขายขายลูกชิ้น ขยันหน่อยหาลูกชิ้นมา มาหลากหลายน้ำจิ้ม สุดเด็ดของตัวเองที่แบบว่าเจ๋งเป้งเงี้ย เออสามารถตั้งตัวเลี้ยงครอบครัวส่งลูกเรียนปริญญาได้เนี่ยสมัยนั้นนะยี่สิบปีที่แล้วอ่ะอืม ใช่ป่ะแต่สมัยเนี้ยมันทุกอย่างมัน มันมีคู่แข่งเยอะครับทุกคนอืมคนก็เลยเริ่มมาจับ ของสะสมกันบ้างแล้วนะครับผมเนี่ยอย่างพวกอาร์ตทอยที่เห็นไหมฮะที่ว่า ลาลาบูบูอ่ะที่ว่าเป็นตัว monster ตัวน้อยๆที่น่ารักเขี้ยวใหญ่ๆฮะนั่นน่ะก็ของ คนสะสมกันเดี๋ยวนี้เยอะพอสมควรนะผมเดินตามห้างตามที่เขา ที่ชื่อว่าร้านอาร์ตทอยใช่ป่ะ ผมผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้หรอกนะแต่ว่าเออรู้ว่าพวกนี้เขาเรียกว่าอาร์ตทอยเนี่ย เดี๋ยวเพราะเป็นกล่องสุ่มที่จะหาตัว rare กันนี่หูยเขาแบบ ซื้อขายกัน เยอะแยะมากนะแล้วก็อย่างบางร้านน่ะไม่ได้ขายอาร์ตทอยนะแต่เอาตัวที่ตัวเองไปสุ่มมาได้เป็นตัว rare หรือตัวหายากมาวางไว้หน้าร้านครับก็ขายได้เฉยเออจะบอกว่าตอนนี้เป็นยุคของของสะสมเพราะว่า อย่างคนบางคนนี่หาเงินเก่งมากนะแป๊บแป๊บวันหนึ่งหาได้เป็นแสนหาได้เป็นล้านอ่ะเออพวกนี้คือเขาแบบ ขอให้ชอบอะราคาตั้งมา อืมอันนี้เราอย่าไปว่าเขาเพราะว่าเขาหาเงินมาได้ด้วยตัวเขาเองนะอันนี้ก็แล้วแต่ความพอใจ นะ ผมก็บอกว่าเนี่ยของสะสมเมื่อก่อนอ่ะยังไม่มีคนรู้จักอ่ะโอ้ยผมไปได้มา อย่างสมุดสะสมสติกเกอร์เนี่ยขายไปได้มา สองพันห้าร้อย สามพัน ใช่ไหม แล้วก็มีตู้ตุ่น สามสี่พัน แล้วก็ของเล่นบางอย่าง อย่างตู้ตุ่นเมื่อก่อนดราก้อนบอลน่ะ ขายเมื่อก่อนนะตอนนั้นตัวละแปดสิบบาทอ่ะบางทีตัวร้อยอ่ะ บางทีตัวสองร้อยด้วยเอออุ้ยขายกันแบบ เอาเงินไปลงทุนไปต่อยอดกันแบบสบายๆเมื่อก่อนอ่ะอืม แล้วเราก็เป็นคนไม่ได้เที่ยวด้วยไงไม่ได้เที่ยวกลางคืนไม่ได้ กินเหล้าสูบบุหรี่ด้วยเราเก็บเงินเอาไว้เนี่ยเราเป็นคนคนขี้งก <laughs> แบบว่าเพื่อนไม่มีเพื่อนไม่อยากคบเพราะว่าชวนไปก็ไม่เคยไปนะอ้างตลอดนะครับผม <laughs> แต่ก็โอเคนะพอมาถึงอายุตอนนี้รู้สึกว่าเออดีว่ะโอ้จริงๆแล้วเที่ยวมันก็ไม่ค่อยมีอะไรนะมันก็มีแค่นั้นจริงๆที่เคยเที่ยวน่าจะพอแล้วแหละอืม ก็เก็บเงินเอาไว้ นะก็นั่งส่องพระนั่ง ดูซีรีส์ดูหนังนะแล้วก็แล้วก็นานๆก็ออกไปข้างนอกทีเนี่ยอืม นั่นแหละผมก็คิดว่านี่คือความสุขของการสะสมของทุกอย่างนะ โอเคนะอ่านี่ครับผม พระองค์นี้เนื้อตรงนี้เป็นอย่างนี้เห็น เนื้อที่ตรงที่ว่ากระเทาะนะ เห็นไหมครับผม เนี่ยผิวเนื้อต่างๆเนี่ยผมพูดเลยนะเป็นองค์ครูได้ เนื้อคล้ายๆกับองค์ที่ผมเคยลงก่อนหน้านั้นแต่องค์ก่อนหน้านั้นน่ะค่อนข้างที่จะดูนั่นกว่า ดูสวยกว่า หมายว่าเนื้อสวยกว่าแต่องค์เนี้ยดูเก่าเพราะว่า น่าจะไม่ยังไม่มีตังค์อิผสมนะ เห็นไหมครับผมรอยปูไต่นะครับผมเนี่ยชัดเจนไหมครับปูไต่เนี่ย งามมากแล้วก็ เส้นริ้วๆของลายกาบหมากเนี่ยธรรมชาติอย่างนี้ครับผม มีการแฝงประทับแบบแผ่วเบาเห็นไหมฮะ นี่ครับผม เนี่ยรอยปูไต่แล้วก็รอยรูปู แล้วก็ คราบน้ำตาลของคราบน่าจะเป็นคราบน้ำอ้อยเนี่ยครับผม หรือว่าคราบหมากเนี่ย คราบน้ำหมากเห็นไหมฮะเนี่ยซูมผิวให้ดูให้ชัดตรงนี้เลย นี่หลุมอุกกาบาต ใช่ไหม นี่ครับผม มีเม็ดๆอะไรอยู่ข้างในด้วยเห็นไหมฮะสังเกตดูสิ น่าจะเป็นเปลือกหอยที่บดไม่ละเอียดหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่นะอันนี้เดาๆเอา เพราะว่าเพราะว่าเขาบอกว่ามนุษย์เนี่ยช่างมโนเก่งครับผมเห็นนู่นเห็นนี่ก็เป็นนั่นเป็นนี่ได้ นะ ครับ เพราะว่าเราสะสมของเอาไว้อะอย่างพระเครื่องพวกนี้ผมว่าอนาคตเนี่ยไปได้อีกไกลนะเพราะว่า จะเป็นคล้ายๆกับว่าของที่แบบ เป็นงานศิลปะครับผมงานศิลปะแล้วก็เนี่ยมองด้วยตามีความสุขใช่ไหม เออแล้วก็มีเหมือนกับว่าคตินิยมความเชื่อเกี่ยวกับความศักดิ์สิทธิ์ อีกด้วยอันนี้น่าจะไปได้ไกล เรียกว่าพระ รุ่นเก่าๆอย่างนี้นะ อืม นี่ครับผมส่องด้านหลังให้ดูก่อนเลยเห็นไหมครับผม ส่วนตรงด้านหน้าครับตรงเนี้ยน่าจะเป็นพวก คราบหมากนะครับผม เนี่ย เนี่ยผมจะซูมให้ดูให้ดูทิ้งเอาไว้นะครับ แล้วก็พี่ๆก็ช่วยกันดูนะครับผม เนี่ยองค์เนี้ยไม่อยากให้ใครได้ดูนะ เพราะว่า เคยมีคนดูแล้วแบบว่าเขาอยากได้ครับ เขาก็พยายามจะพูดแบบทู่ถีทางนะ บอกอุ้ยน้อง อย่าไปเก็บเลยเนี่ย เอานี่ดีกว่าเนี่ยให้พี่ห้าพันดีกว่าเนี่ยเดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่จะเอาไปนั่นต่อเอง เอาไปบูชา บอกเล่นกันแค่ชอบอย่างเงี้ยเราก็แบบเฮ้ย คือเอามาแค่ถามเฉยๆว่า พระองค์เนี้ยความเห็นเป็นยังไงบ้างแต่ไม่ใช่จะมาขายเว้ยเขาก็พยายามจะ เซาซีจะพยายามนะครับจนทั้งเลิกคบครับผมเพราะว่าเหมือนกับว่าพอเขาไม่ได้สิ่งที่เขาอยากได้อะเขาก็แบบ นิสัยแบบนี้ไม่ค่อยดีฮะ อันนี้ไม่ไม่ทราบว่าพี่ๆเพื่อนๆเคยเจอคนประเภทนี้เปล่าคือ ถ้าไม่ขายของให้หรือว่า ไม่แบ่งให้เนี่ยแม่งก็คือแบบว่าเราไม่ต้องคุยกันตลอดชีวิต นี่ผมคิดว่าถ้าผมปล่อยไปห้าพันตอนนั้นนะผมว่าแม่งเสียดายเพราะว่า ทุกวันเนี้ยเราห้าพัน ก็ไม่ได้หายากนะเออแต่พระเนี่ยผมพูดตรง ไม่ว่าผมจะไปที่ไหนไม่ว่ายังไงผมยังไม่เคยเห็นพระแบบนี้สภาพนี้นะ เลยบอกว่าการที่จะกลับมา อีกครั้งหนึ่งอ่ะพบกันอีกครั้งหนึ่งอ่ะช่างยากเสียเกินนะครับผม คือแต่ถ้าเกิดว่าเรามีเงินเป็นเป็นร้อยล้านพันล้านเราอาจจะบอกประกาศในเว็บเนี่ยเออใครมีพระ ผิวอย่างนี้สภาพแบบนี้นะ ผมรับซื้อองค์ละหนึ่งล้านอย่างเงี้ยเอออาจจะมีโอกาสได้เห็นหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะอาจจะมีก็ได้แต่อาจไม่มีก็ได้นะผมก็ไม่ ไม่สามารถฟันธงแต่ถ้าคนอย่างผมเนี่ยผมบอกว่าเอ้ยใครมีแบบเนี้ยผมขอรับซื้อที่พันหนึ่งอ่ะ ผมว่าผมจะน่าจะไม่มีใครเอามาขายผมนะพันหนึ่ง เออ เนี่ยก็เลยบอกว่าอันไหนหายไปแล้วก็หายไปครับนี่ครับผิว เห็นไหมผิวที่ขอบ องค์นี้ก็เป็นจัดว่าองค์ที่ผมชอบอยู่องค์หนึ่งนะในหลายๆองค์ที่ผมมี เพราะว่ามีธรรมชาติมีอะไรที่ผมแบบว่าไม่สามารถจะ คือไม่ต้องไปพูดอะไรมากนะสำหรับผมอะผมคิดว่าน่าจะจบอยู่ที่องค์พระแล้ว คือถ้าพระพระแท้ แล้วมีแบบอะไรหลายอย่างที่ที่เราไม่ต้องพูดอะผมว่า น่าจะดี แต่ถ้าเราต้องมาแบบ เออทำไมต้องอย่างงู้นอย่างนี้อันนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นการหา หาเหตุผลในการรองรับ นะซึ่งมันอาจจะไม่ใช่เป็นจริงก็ได้อืม ซึ่งซึ่งผมก็มีความรู้สึกอย่างนั้นกับพระของผมหลายๆองค์นะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวอนาคต พอเราได้ความรู้ใหม่ เราได้เห็นอะไรใหม่ๆเราก็จะเข้าใจอะไรมากขึ้นแล้วก็ลึกขึ้นกว่าเดิมนะแต่ตอนนี้ถ้าเรามีเราเก็บไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปนั่นเพราะว่า เดี๋ยวถ้าเราหลุดมือไปเนี่ยแล้วมันจะกลับมาอีกทีนึงมันไม่ได้อะใช่ไหมฮะ อืมเพราะนั้นก็เลยว่าถ้าใครมีอะไรอยู่เนี่ย ถ้าไม่อยากจะเล่นพระแล้วไม่อยากสะสมพระก็ปล่อยไปเลยฮะไม่ต้องไปคิดมากแต่ถ้าคิดว่าเอ้ย เรายังไม่แน่ไม่นอนนะอะไรอย่างเงี้ย ก็เก็บไว้ก่อน นะ อย่างบางทีจำเป็นจริงๆอ่ะต้องใช้เงินอ่ะก็ ออกตัวแต่ผมบอกเลยว่าบางทีอ่ะ เขาก็ไม่มีใครเอานะออกคือออกตัวไปอย่างนั้นอ่ะเพราะว่าอย่างที่บอกถ้าไม่ตรงตามอะไรเนี่ยก็ขายยากอยู่ อืม นี่ครับผมผมจะให้ดูตรงนี้นะเห็นไหม เนี่ยอันเนี้ยเอาไว้ศึกษาธรรมชาติได้ยังไม่ยังไม่มีตัวซ้ำ โอ้ผมเพิ่งสังเกตเห็นฮะมีเส้นแซมตรงหน้าตักด้วยเห็นไหมฮะ ตรงฐานหมอนด้วยเนี่ย เนี่ยผม ตรงพักๆให้ดูหน่อยครับนี่ครับผม ดูค่อนข้างกลมยาวลงมานะครับ หน้าคล้ายๆรูปไข่นะวงรี ดูจากรูปร่างแล้วก็ เป็นเขาเรียกว่านะ เป็นการถอดแบบมาจากพระพุทธพระพุทธรูปสุโขทัยใช่ไหมฮะสมัยสุโขทัยนะครับผม เนี่ย นี่ครับผมผิวที่ที่ว่ายังอยู่ไหมฮะ สวยมาก เนี่ยผมเป็นธรรมชาติเป็นองค์ครูให้กับพระ พระโซนนี้ได้เป็นอย่างดีนะโซนนี้ผิวนี้นะ ตรงนี้ลานลานตรงข้างบนนะครับผม แต่ว่าไม่ได้หักนะเนี่ยแต่มีความลานอยู่เห็นไหมฮะ นี่ผมด้านข้าง เห็นไหมครับมีรอยบางๆนะครับ รอยสับ ของของมีคมที่ตัดลงมานะครับ องค์นี้ถ้า ประเมินนะ โอเคสภาพไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็ไม่มีหักนะ ผมว่าองค์เนี้ย แล้วก็โอเคได้ตรงความดูง่ายทุกคน ดูความดูง่ายอยู่ นะ น่าจะสิบล้านขึ้น อืมเพราะเราไม่มีชื่อเสียงนะแล้วก็อย่างหนึ่งคือสภาพก็ มีผิวบางจุดนี่ ก็กระเทาะอยู่ เห็นไหมฮะ แต่ความหดเหี่ยวอะไรต่างๆเนี่ย ก็แลกมานะครับเป็นองค์ครูได้สิบล้านนะถ้าเกิดว่าประเมินเนี่ย หรือว่า หรือว่ายังไงนะครับผมก็ แล้วแต่ท่านที่คิดนะครับผม <laughs> แต่แต่ว่าแค่คิดว่าถ้าประเมินเนี่ยสิบล้านเพราะว่า องค์สวยๆห้าหกสิบล้านในกันน่ะเขาเขาแบบสวยจริงฮะ แต่ว่าจริงองค์นี้ก็ได้ความคมอยู่นะเห็นไหม แขนเขอหน้าอกอะไรทุกอย่างก็ยังอยู่นะแต่แค่ว่าตรงนี้ กระเทาะออกมาหน่อยนึง กระเทาะเปล่าวะ เดี๋ยวจริงๆไม่ได้กระเทาะทุกคน อ๋อผมส่องแล้วไม่ได้กระเทาะไม่กระเทาะเป็นนั่น ตรงผิวหายไปหน่อยผิวเคลือบผิวด้านบนเนี่ยที่เป็นตรงส่วนของ ของคราบหมากเนี่ย น่าจะหลุดออกไปหน่อยนึง อืม ให้เราคนนึกว่ากระเทาะทุกคน เดี๋ยวต้องลองดีๆก่อนเดี๋ยวตกลงมาโป๊ะเดียว เศร้าเลย โอเคนะผมสำหรับ วันนี้นะครับก็ขอนำเสนอ พระสมเด็จวัดระฆังองค์นี้ให้ทุกคนได้เอาไปศึกษาดูหรือว่าเอาไปส่องดูนะครับ อ่า ดูว่าเป็นยังไงนะฮะ ก็วันนี้ก็ขอขออ่าขอขออ่าวันนี้นะครับขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็ ติดตามแล้วก็ อ่ารับชมกันมาตลอดนะครับผมก็ขอให้ทุกท่านนะครับ อ่าได้พบกับพระสมเด็จหรือพระเครื่องที่ทุกท่าน มีความปรารถนาอยากจะได้นะครับในเร็ววันนี้นะครับแล้วก็ได้เยอะๆเลยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวทุกท่านไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ